สำหรับใครที่เป็นลูกค้าสินเชื่อ paynext ใช้ก่อนจ่ายทีหลังที่มีอยู่ในแอปพลิเคชัน True Money เนาะถ้าเกิดว่าใครสมัครแล้วผ่านแล้วท่านผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถนำเงินตัวนี้ไปใช้จ่ายที่ 7-Eleven ได้ หรือแม้แต่ท่านผู้ชมต้องการที่จะชำระค่าบริการรายเดือน หรือว่าเติมเงินอะไรอย่างนี้ก็ใช้สินเชื่อตัวนี้ได้เนาะและวันนี้นะครับเขามีฟังก์ชันเข้ามาใหม่นะครับนั่นก็คือการเบิกเงินสดนะครับเราสามารถใช้ สินเชื่อตัวนี้นะครับเราโยกไปเป็นเงินสดเข้าบัญชีธนาคารแล้วเราก็เบิกมาเป็นเงินสดได้เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าวิธีการต้องทำอย่างไรบ้างเพราะมันมีอยู่ 2-3 ขั้นตอนเลยนะครับท่านผู้ชม ที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือหน้าจอโทรศัพท์ของผมนะครับวิธีการเบิกเงินสดจากสินเชื่อ paynext ใช้ก่อนจ่ายทีหลังจากแอปพลิเคชัน True Money มาเป็นเงินสดเนาะท่านผู้ชมกดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน True Money ก่อนนะครับ เราจะไปดูสินเชื่อของเราก่อนในแอปพลิเคชัน True Money นะครับ จากนั้นก็ลงชื่อเข้าใช้ปกติครับ จากนั้นท่านผู้ชมก็กดเข้าไปที่ paynext นะครับ เราจะไปดูสินเชื่อของเราว่ามันมียอดเงินเท่าไหร่นะครับตอนนี้ยอดเงินของเรามีอยู่ที่657 บาทซึ่งการเบิกเป็นเงินสดนะท่านผู้ชมจะเห็นหัวข้ออยู่ตรงนี้การเบิกเป็นเงินสดนั้นจะเบิกได้อยู่ที่ขั้นต่ำ300 บาทนะครับท่านผู้ชมโอเค เราก็กดเข้าไปที่เบิกนะครับเราจะเบิกขั้นต่ำเนาะวันนี้300 บาทขั้นต่ำท่านผู้ชมก็กรอกเข้าไปเองก็ได้หรือจะเลือกตามจำนวนที่เขามีมาให้ก็ได้แต่ถ้ามันไม่ตรงตามความต้องการของเราเราก็กดเองซึ่งยอดเงินต้องลงท้ายด้วยหลักร้อยนะครับท่านผู้ชม ขั้นต่ำ300นะ พอ300อย่างนี้ท่านผู้ชมก็กดดำเนินการต่อนะครับ จากนั้นก็จะมีให้เราเลือกว่าเราต้องการชำระเท่าไหร่นะครับอย่างเช่น300เนี่ยมันมีแบ่งให้2งวดนะครับ2งวดให้เราเลือกนะ2หัวข้อให้เราเลือก1ก็คือ3เดือนนะครับ3เดือนก็คือเดือนละ104บาทหรือว่าจะแบ่งเป็น2เดือน2เดือนก็จะเป็น154บาทซึ่งอัตราดอกเบี้ยนะครับอยู่ที่ 25% ต่อปีอัตราดอกเบี้ยลดต้นลดดอกนะครับท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า3เดือนนั้นจะดอกแพงกว่า2เดือนแน่นอนเพราะว่ามันใช้ระยะเวลาในการผ่อนนานเนาะ เดี๋ยวผมคำนวณมาแล้วนะครับ3เดือนจะดูที่ดอกกู้300เนี่ยอยู่ที่12บาทนะครับส่วน2เดือนอยู่ที่9บาทนั่นเองโอเคเราก็จะแบ่งชำระเป็นดอกเบี้ยน้อยนะครับ9บาทก็คือแบ่งชำระ2เดือนปึ้งอย่างนี้จากนั้นก็กดดำเนินการต่อ แล้วกดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะครับก็จะมีระยะเวลามาเลยนะครับท่านผู้ชมเราก็ตรวจสอบดู จากนั้นเราก็กดยืนยัน เดี๋ยวจะมี OTP ส่งมาที่เบอร์ที่เราลงทะเบียน True Money นี่นะครับมาแล้ว ใส่เข้าไป 084 084051 นี่นะครับเรียบร้อยนะครับยอดเงินจาก paynext ก็จะโอนมายังบัญชี True Money นะครับซึ่งบัญชี True Money เราจะไปถอนเป็นเงินสดไม่ได้เนาะเราต้องโอนจาก True Money เข้าไปยังบัญชีธนาคารทีนี้ เอาละกลับไปนี่นะครับยอดเงินก็จะโผล่มาเลยเป็นยอดเงินของ True Money นะครับอยู่ตรงนี้300 บาท ทีนี้เราจะเอาเงินสดตัวนี้ไปใช้ได้อย่างไรเราก็ต้องโอนเข้าบัญชีธนาคารก่อน ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมโอนในฟังก์ชันการโอนเงินตรงนี้นะครับมันก็จะ มีค่าธรรมเนียมในการโอนเนาะ ถ้าเราโอนตรงนี้มันก็จะมีค่าธรรมเนียมในการโอน แต่ถ้าเราใช้ฟังก์ชันในการสแกนนะครับเราจะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการโอนแล้วก็โอนได้เลยนะครับยอดเงินไม่จำกัดขั้นต่ำเลยนะครับแล้วก็โอนปุ๊บเข้าปั๊บนะครับวิธีการก็คือท่านผู้ชมต้องไปสร้าง QR รับเงินจากธนาคารที่ท่านผู้ชมสมัครพร้อมเพย์ก่อนอย่างของผมสมัครไปแล้วนะครับกับธนาคาร TTB ผมก็มี QR พร้อมเพย์รับเงินแล้วนะครับจากนั้นท่านผู้ชมก็ทำการบันทึก QR รับเงินตรงนั้น แล้วก็ค่อยกลับมาที่ต้นทางนะครับจากนั้นกดครับที่สแกน แล้วก็กดไปที่รูป QR ที่เราได้บันทึกไว้นะครับ นี่ QR ผมบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วเป็น QR พร้อมเพย์ผมใช้เบอร์มือถือในการ สมัครพร้อมเพย์ตัวนี้เนาะแล้วก็ใส่ยอดเงินเข้าไปสมมุติต้องการ300เลยเพราะเรายืมมา300เมื่อกี้เนาะ เราก็กดไปที่300 300 บาทกดชำระเงิน จากนั้น True Money ก็จะมีให้เราตรวจสอบว่าเป็นชื่อปลายทางผู้รับคนนี้ใช่ไหมถูกต้องจำนวนเงิน300 บาทค่าธรรมเนียมฟรีนะครับจากนั้นกดยืนยันการโอนเงิน นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับต้นทางแจ้งแล้วปลายทางก็แจ้งมาเหมือนกันเพราะผมตั้งระบบไว้ว่ามีเงินเข้าให้แจ้งนะครับนี่นะครับทาง TTB นะครับที่ผมสมัครพร้อมเพย์ไว้ก็แจ้งมาเลยว่ามีเงิน300เข้าจาก True Money เนาะโอเคทีนี้เราก็ไปกดเงินจากแอปพลิเคชันธนาคารที่เรา ได้ทำการสมัครไปนะครับหรือว่าใช้บัตร ATM ไปถอนเอาเลยทีนี้เราก็สามารถใช้ได้เลยเห็นไหมครับพอยืมปุ๊บเราก็เอาเป็นเงินสดไปใช้จ่ายได้แล้วโอเคคลิปนี้ก็จะมาแชร์เป็นแค่นี้ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับถ้าเกิดอยากติดตามผลงานผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ